ครับตัวนี้จะปรับเข้าที่หนึ่งที่สองได้นะครับ อันนี้เขาท่อนนะครับ ถ้าเราต้องการสีเขาร่วมเขาแค่ปรับตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้จะหายไปออกมาช่องเดียวนะครับ ถ้าเราจะสีเขาคัดนะครับเขาก็ปรับ อ่าก็แยกกันแล้วนะครับ ส่วนตัวไปเขาปลายนะครับ อีกเครื่องนึงนะครับถ้าเขาจะสีเขาร่วมนะครับ ปรับตัวนี้นะครับผมเขาออกมาช่องเดียวนะครับ ถ้าสีเขาคัดเขาก็ปรับครับครับปรับซ้ายนะครับ เขาท่อนก็จะออกต้นนุ่นนะครับ การทำงานของมันนะครับเนาะ จำไม่ใช้เวลาแป๊บเดียว ตัวนี้ก็เป็นเขารีบนะครับ เขารีบอยู่ในนะครับในอย่างอยู่นี่เป็นบ้างนะครับ ตอนนี้เขาอยู่ บ้านโพ้นแพงนะครับตำบลโพ้นแพงนะครับ อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับ โรงสีข้าวรุ่น พี ที สองศูนย์สองนะครับ
เอาหาผู้ร่วมหลายนะ เอาที่
ผมคิวต่อไปครับก็สิไป จังหวัดสระแก้วนะครับ รุ่น เค ที สองหนึ่งหกนะครับ สีขาวๆเขากล้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ